สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนแผนแล้วนะครับ เรื่องยกบ้านพี่ลอม นะครับเนื่องจากรถเคน เราใช้รถเคนใหญ่เลยนะครับ เคน 25 ตัน นะครับ ตอนนี้รถเคนกำลังเดินทางมา ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับเสี้ยววินาทีนี้ นะครับ เนื่องจากพื้นที่พี่ลอมเป็นพื้นที่จำกัด นะครับก็เลยต้องตัดสินใจเอารถเคน 25 ตันเลยครับ ยกทีเดียวบ้านลอยแล้ววางบนตอหม้อเลย นะครับ รถเคนมาใกล้ถึงแล้ว FC เสียงรถเคนมาแล้วนะครับ เสี้ยววินาทีมาแล้วครับ FC นะครับ เสียงอืดๆมาแล้ว เห็นหรือยังครับ นะลุ้นกัน นี่ มาแล้วครับ FC นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับคันนี้มาเลย มาแล้วครับ FC โอ้โห25 ตันมาแล้วครับ คันใหญ่เลยครับ นี่ โอ้โหจุใจครับ FC ได้ไหม นะครับ เดี๋ยวเราไปดู หน้างานกัน โอ้โห นี่ครับ รถเคนต้องโยกก่อนนะครับ FC เนื่องจากคันยาว นะครับเขาต้องใช้ตัว พื้นที่ในการเบี่ยงรถ นี่ มาแล้วครับ FC ตามไปดูครับ เราไปดูรถเคนกันเร็ว คันใหญ่มากเลย25 ตันนะครับ ดีนะครับที่ผมมีเบอร์รถเคนใหญ่ นะพอดีประสานกับรถเคนเขา นะครับก็เลยไปเจอรถเคนจอดอยู่ก็เลยประสานเลยขอ25 ตันนะครับคันนี้เลย คันเดียวเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเราตามมาลุ้นรถเคนนะ FC ต้องถอยท้ายเข้านะครับ นะพื้นที่มันแคบหน่อย ครับ นี่ครับยาวเลยครับยาวเลย ยาวเลยครับ นี่ ยาวเลยครับยาวเลย โอ้ใหญ่เลยครับนู่นน่ะคันเบิ่มเลย นะครับ โอ้นะครับนอกดาวมันตั้งอยู่ริมถนนนั่นแหละครับ โอ้ ดีเลยที่ผมเมื่อนั้นผมถ่ายรูปไว้โยรถคันนี้ก็เลยเห็นเบอร์โทรพอดี ครับคันน้อยเพิ่นยกบ่ได้มันทางมันเข้าบ่ได้นะครับเพิ่นเลยยกตั้งไว้ให้ มาแล้วนะครับเป็นของ ณัฐวัฒน์เครนนะครับ25 ตันนะครับมีหลายคันนะครับของ อยู่ในอำเภอวานอนนะครับในพื้นที่วานอนเลย คันใหญ่ นะครับ เลยติดบอ นี่ครับเสียพื้นที่ให้รถเครนก่อนนะครับเพราะว่ารถต้องใช้พื้นที่นะ FC โอ้โห คันเดียวจบเลยนะครับบ้านพี่รอมนะครับยกตั้งได้เลย นี่ครับดูเครนเขาเตะ นู่นนะครับ 3-4 ท่อนยาวๆอ่ะ นะครับตั้งริมทางจอดแล้วก็ยกเบ้ยเลย นะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือถอยยาวเลยนะครับเพราะว่าข้างหน้าจะโค้งไม่ได้ มันแคบก็เลยต้องถอยท้ายแล้วก็ตียาวเลย โอ้โหมาแล้วครับ นี่ จุใจนะครับคันใหญ่แบบอลังการงานสร้างพี่น้อง นะครับ โอ้โห นะครับ บอกพี่รอมบอก FC ได้เลยครับไม่ต้องห่วง นะฮะถ้ารับปากนี่ผมเอาให้จนเสร็จนู่นแหละ นะครับ นะ มีทั้งเครนใหญ่เลยก็มี นะนอกจาก25ตันยังมีอีกนะครับ35ตันก็มีเครนใหญ่เลย นะประสานมาให้เรียบร้อย ก็เลยบอกว่า25ตันก็พอนะครับแต่ราคาก็อาจจะแพงหน่อยแต่ก็คุ้มนะครับบ้านจะได้ไม่เสียหายนะครับยกทีเดียวแล้วลอยข้ามฟากวางบนตอหม้อเลย นะครับ นี่ เราตามไปลุ้นกัน กับงานยกที่แบบสุดอลังการจริงๆ โอ้โห นะครับอันนี้คือถอยยาวเลยนะครับ ถอยยาวถอยยาว แจม นี่ครับ โอ้โห จุใจครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเจอคันนี้เข้าไป ยังไงก็อยู่นะครับยกม้วนเดียวด้วย นี่ครับ มันมีสลิงของไอ้สายพานของไอ้รถ6ล้อคันไอ้10ล้อไอ้6ล้อเก่าอยู่ครับ ครับเป็นท่านได้เอาลง เป็นว่าเบิ่งแล้วมันเข้าบ่ได้จุดครับ <laughs> นั่นแหละครับตั้งบนตอหม้อ นั่นแหละครับจอดมองนี่ก็ได้ดิเนาะ พ่ออยู่ด้วย โอ้ขอบคุณในหลายเด้อครับนะครับ ต้องขอบคุณบริษัทณัฐวัฒน์เคนนะครับที่มานี่ให้เลย นะครับ คันใหญ่เลยนะ FC นะครับ โอ้โห FC บุรุษชุดแดง
นะใช่
โอ้โห
คราว
ทำไมพี่ไม่เดินมาตัวนี้ไหมพี่เดินอ้อมทางนู้น
นี้เราก็เลยวุ่นวายต้องเตรียมหารถเครนกันใช่ไหม
ใช่ดีนะที่คิดออก
คราวนี้ เราไปหาโน่นหานี่ไอ้ชัยก็เลยคิดออกก็เลยพอดีมีเบอร์โทรของพี่วานอนนะ
โอ้ ใช่ โอ้โหก็เลยไวปึง
ก็เลยโทรไปถาม
ต้องขอบคุณพี่ณัฐวัฒน์ด้วยเพราะว่าคุณณัฐวัฒน์บอกว่าถ้าไม่25ตันไม่พี่ไม่ต้องกลัวถ้ามันไม่พอเอา35ตันก็มีโอ้มันใหญ่เกิน
สรุปแล้ว
<laughs> คันใหญ่คือมันเข้าไม่ได้มันใหญ่เกินเข้าไม่ได้ครับบอก
ก็สรุปแล้วอันนี้25 ตัน
25ตัน
คราวนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
ใช่พี่บอกว่าจอดอยู่ริมทางแล้วก็จะยกแทงบูมมาเลย
ช่างเราก็หายห่วงแล้วพอได้รถเครนมาเพราะว่า
ช่างก็บอ กว่าเบาแรง
เบาใจใช่เพราะว่าถ้าเป็นรถเครนใหญ่ปุ๊บการทำงานก็จะง่ายขึ้น
เพราะว่า เขายกมาวางเลยเราแค่ประคองให้เขา
ประคองให้จุดที่เราต้องการให้มันลง
ใช่ โอ้โห
คืนนี้อยู่ได้ใช่ไหมช่างเทิด ได้เลยนะ
จบเลย คือวันนี้จริงๆอ่ะ คือที่สำคัญคือเราเกรงใจช่างรถไถที่ใส่ของมาก็ต้องจอดตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่
เขาจะเอาไปไถนาก็ไถไม่ได้
เออ
นะครับเห็นจอดแต่เมื่อคืนแล้วก็เลยบอกโอ้เนาะก็เกรงใจ
พี่ก็ไม่รู้อยู่นี่พี่ไปเอาชุดไอ้มนกับไอ้ปานใส่มา
อันนี้ก็เอาชุดมาใส่ไม่ได้อ่ะเพราะว่าชุดอยู่ที่นี่
ของไอ้มนกับของไอ้สาวปาน เออก็ไม่รู้อยู่ที่นี่คิดว่าเขาเอาไปบ้าน
อยู่บนรถไถ ใช่ นี่นะครับนี่คือทีมทำงานนะครับนี่นะครับจริงๆมีน้องอีกคนนึง
อาจารย์บอกว่าถ้ามีอย่างนี้แป๊บ
นะครับน้องคนนึงยังติดธุระยังไม่เสร็จธุระนะครับนะก็เลยมาสามก่อน
พอเห็นรถมาปุ๊บทุกคน
ดีใจโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวผมถามหน่อยพี่ทำไมพี่ไม่เดินลัดตรงนี้มันจะไม่ง่ายกว่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเอากล้อง ผมว่าทำไมพี่เดินอ้อมสักไกลเลย
พี่ ไม่ใช่จะตื่นเต้น รถเครนนะ ตื่นเต้นพี่ใหญ่หล่อเลยนะวันนี้โอ้โห
ใช่ครับเขาจะแล้วเขาจะแทงบูมมาครับเขาบอกว่ามันแทงใกล้ๆมันไอ้นี่มันติด ครับเขาจะแทงบูมมายาวมาเลย
เออมันจะถึงเหรอ
เขากำลังคำนวณครับเขาจะลองดูก่อน เขาน่าจะลองดูหรือเปล่าหรือขยับขาเคนดูบ่ โอ้ขยับขาเคนมานะครับถอยหลังมาเพื่อดูขาเคนครับ เขาจะวางดูขาเคนว่าขาเคนอยู่ตำแหน่งบนพื้นปูนไหมนะครับนี่ โอ้โห นะครับเพราะว่าพี่ว่าต้องมีพื้นที่ให้กับรถเคนไม่งั้นเขาจะทำงานไม่ได้ นะครับถ้าไม่มีพื้นที่ให้กับรถเคนเนี่ยเวลาเขากางขาเงี้ยครับเนี่ยเขาใช้พื้นที่เห็นไหมฮะ นะก็เลยบอกว่าเขาถามว่าถนนกว้างกี่เมตรก็เลยบอกว่าประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ประมาณ4 เมตรถนนเขาบอก4 เมตรโอ้ถึง4 เมตรนี่มันติดมันไม่สามารถจะแทงไกลได้ก็เลยบอกว่าขยับได้นะครับนะ พอเขามาส่งภาพไปเขาดูเขาบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับว่างั้นนะครับแทงได้เลย นี่ครับ นะลุ้นกันเลย FC นะครับลุ้นกับการยกเคนแล้วนี่ใหญ่สะใจ ม้วนเดียวจบพี่รอมได้นอนเย็นนี้เดี๋ยวเราจำไฟให้เลย แต่ยกบ้านขึ้นนะ อย่างนี้ต้องฉลองนะฮะล้างบ้าน
ฉลองอีกแล้ว
ล้างบ้าน <laughs> ไม่เป็นไรเรามีเครื่องเรามีคลองน้ำเราสูบน้ำขึ้นมาฉีดเลย
โอ
เราเขาบอกว่าล้างบ้านไง
้ โอ้
<laughs>
แล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่แล้วเนาะ
เราบอกกล่าวแล้วสงสัยท่านรอเวลาเราท่านบอกให้รอเวลา
เพราะว่าวันนี้ถ้าไม่มานะ
เพื่อให้งานมันราบรื่น
นี่เลยอาชัย
นะครับ
เดี๋ยวให้พี่ลาวันไปอยู่ในบ้านตอนเคนยกอะดูว่ามันจะไปยังไง
โอ้ใช่พี่จริงๆเราต้องลองนะ
ความคิดที่ว่า
ลองดูก่อนก็ไม่เสียหายไป
ใช่
ไหนๆก็ เชิญก่อน
ขึ้นบ้านเลยแล้วก็ให้เขา
ใช่เขายกทีแล้วก็โบกมือบ๊ายบายอย่างนี้บนข้างบนเลย
แล้วให้ใครไปอยู่บนหลังคาผู้ใหญ่เหรอ
เพราะผู้ใหญ่ฮะ
ขึ้นบนหลังคาเลยครับขึ้นบนหลังคาจะได้บอกเขาถูกว่า
ไอ้
<laughs>
ซ้ายขวา
ชัย พี่ลองขึ้นไปบนบ้านนะพอมันไม่มีเสาตรงท้องตรงกลางอะมัน
มันจะยุบใช่
มันยุบน่ากลัว
เพราะว่ามันกว้างไง
นี่นะกรมอุตุนักพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะ ฝนจะมา5 โมงเย็น100%
ไม้บ่ไม้มีแต่อยู่นู้นน่ะไม้ขอนน่ะนี่ช่างนี่ไม้ขอนเห็นไหมครับนี่ แม่นบ่ ได้บ่ครับนั่นน่ะอยู่ตรงแค่ตรงหน้ารถกระบะพอดีนะรถฟอร์จูเนอร์นี่ไหม ได้บ่ครับไม้ขอนใหญ่อยู่ เดินทางนี้ก็ได้ง่ายๆนี่เดินลัดไปเลยนี่ ลัดไปใกล้ๆนี่ครับ เนี่ยมันจะมีไม้ขอนอยู่ตรงฟอร์จูเนอร์นะครับนั่นน่ะ นี่ครับนั่นน่ะไม้ขอนได้อยู่ด้านรถฟอร์จูเนอร์พอดี ยกมาเลยครับไม่ได้ใส่งานดอก ครับเพิ่นเอาไม้ขอนห้องตีมันบ่พอ เพิ่นไปเอาละสังเทิด เพิ่นไปเอาแล้วไปเอาขอนมาแล้วนู่นน่ะแบบไปแบกขอนละ โอ้โหบาทเดียวครับ FC เป็นภาพวินาทีแห่งการระทึก
โอ้โหแค่ฟังเสียงคนภาคกันละ
ต้องระทึกสิเพราะว่า อุ้ยเขายกจากยกสูงมานี่เลยนะ ยก แบบให้มันลอยบนฟ้าเลย
มุยนาค
<laughs> มุยนาค
ผมชี้แจงหน่อยผมชี้แจงนายกแบบไหน
ยกก็ยกเบลแล้วก็ยกแทงมานี่เลยครับยกมาใส่ตอหม้อเลย
ยกสูงเลยพี่ยกสูงเลย
ยกสูงม้วนเดียวเลย
ลอยขึ้นมาเลยใช่ไหม
ครับยกลอยมาเลยครับแล้วก็มาวางบนตัวนี้ก็ช่างเขาจะป
อันนี้คือคุยกันนะ
รับมุมให้มันอยู่ตรงบนแผ่นเพจตีนเสา
โอ้นี่เพจแล้วเนี่ย
แล้วก็ใช่แล้วก็จะเชื่อมล็อกเพราะว่าเสานั้นเป็นเสา3x3แต่เราเอาเพจ4x4เผื่อไว้ข้างละนิ้ว
โอ้นี่ขยับได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับดันได้
โอ้อันนี้ขยับเลื่อนได้นะครับ
ใช่อันนี้เขาทำเผื่อให้เราดัน
ผมก็นึกเอ๊ะทำไมวงไม่ตรงกัน
ดัน
ใช่
เพราะมันดันได้นี่
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาจะดันครับมีตัวดัน
นี่เห็นเส้นอยู่ตรงนี้ทำไมมันไม่ตรงกัน
อ๋อคือเส้นตรงนี้พี่ลอมให้ท่อเนี่ย
เรื่องของเรื่องหนู
ให้ออกจากตัวบ้านได้แค่นี้
บอกเขาว่า
ไม่ให้โผล่มาเยอะ
ให้ท่อเนี่ยอย่าโผล่มาริมนี้หนูจะได้กว้างๆเวลาทางเดิน
เขาจะเอาไว้เดิน
อ๋อ
ก็เลยให้ท่ออยู่ข้างในก็เลยเอาแผ่นเพจมาไว้ตรงมุมท่อ
ใช่ก็เลยถามช่างว่าถ้าเป็นอย่างนี้มี
อ๋อ
ใช่
ปัญหาไหมเกี่ยวกับการความมั่นคง
ไม่ใช่ดูเส้นนี้มาดูเส้นนี้
อ๋อไม่ใช่เส้นนี้พี่เส้นเล็กๆครับเส้นเล็กๆนี้ เส้นนี้เส้นเล็กๆนี้
ไม่หนูดูในคลิปพี่ละวันก็เบี้ยวนะ
ไม่ได้เส้นใหญ่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่เขาขยับใหม่
ต้องขยับอีกต้องเลื่อนออกอีก
ตอนที่แกรดน้ำน่ะ
ใช่นิดนึง
แต่เนี่ยอันนี้
แต่เขาเอาแนวหลักก็คือเอาแนวเพจตรงนี้เป็นหลัก เอาแนวเพจ
ทำแนวเพจนะเดี๋ยว FC
หรือว่า
ใช่
ไม่เห็นนะครับแนวเพจ
ไม่ พี่
ครับเอาแนวเพจนะฮะไม่ได้เอาแนวท่อนะฮะเอาแนวเพจตรง
อยู่ตรงนี้
ตอนแรกพี่ก็มองดูว่ามันเหมือนไม่ตรงเขาอันนี้ใช่ไหม
เล็กๆนี้ ใช่
แต่คราวนี้พี่นึกว่าเขาคงไปวัดเสาบ้านมาแล้ว
เขาจะตอกตรงนู้นแล้วก็ขึงเอ็นวิ่งแนวเพจ
มันน่าจะเป็นที่เขาวัดจากเสาบ้านมาแล้วความห่างระยะอะไรของเขาอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ใช่บ้านเรา
ฮะสรุป
งั้นไม่ต้องใส่เสากลางเนาะ
ไม่ต้องครับพี่ปล่อยเลยยกมาปั๊บแล้วเราก็ไปให้มันเลยฮะ
โอ้โห
ปล่อยเลยฮะ
แล้วแต่มีปัญญาทำก็ทำ
ใช่ปล่อยไปเลย
แต่ละคนพูด
โอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแกร้องอีกนะงานเข้านะพี่
โอ้โห โอ้โหตอนแรกก็ว่าจะ
เดี๋ยวพี่เอางานเข้า
โอ้โห ตอนแรกก็ว่าจะดีอยู่
ร่มแต่ร้อนมากเลย
นะ
นะทำไม
งานนี้ไม่ได้นะ FC งานนี้นะครับแม่นิ่มพ่อออฟพ่อออฟเอ้ยพ่อออฟแม่นิ่มเอ้ยพ่อนิ่มแม่ออฟ พ่อนิ่มแม่ออฟนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้จริงๆแม่ออฟต้องกลับแล้วนะครับเนื่องจากบ้านพี่ลอมยังไม่เสร็จ
สงสัยจะได้นอนอีกคืน
นะครับ พ่อนิ่มแม่ออฟรอแบบให้กำลังใจจนบอกว่าถ้าบ้านพี่ลอมยังไม่ยกขึ้นพ่อนิ่มแม่ออฟไม่กลับกกอกจริงๆนะ FC สาวปานด้วยนะเนี่ย
อันนี้คือน้ำใจของพี่น้องเรา
โอ้ยโคตรได้โคตรกว่าน้ำใจ
เพราะว่าเมื่อคืนก็รอจริง
โคตรกว่าน้ำใจ
จริง
จริงๆนะ
ร้องแล้วร้องแล้วร้องไห้แล้ว
งานนี้นะ ถ้าไม่มีพี่ใหญ่นะ
เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมเดี๋ยวมันไหลเอง
ถ้าพี่ใหญ่ไม่ติดงานนะ อยู่ทั้งวันเหมือนกันนะเมื่อวานนี้ติดธุระเฉยๆนะ
ใช่
พี่ใหญ่นี่ไม่เคยทิ้งนะ
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอกก็เล่นกันแต่ตอนนี้นะ
เราไม่ทิ้งกัน
ใช่
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
รู้ไว้
โอ้โหจริงๆพี่รอมผมยังโคตรตื้นตันใจเลยนะ
อืม
จะเหนื่อยจะทุกข์จะสุขจะมีความสุขนะ
เราไม่ทิ้งพี่หรอก อืม
พี่อนุวัฒน์นะพ่อนิ่มแม่ออฟสาวปานี่นะจริงๆนะพี่โอ้โห ในที่สุดพี่ก็อันนี้แล้ว
อยู่ทำไม่เป็นมา
นะครับ FC วันนี้เป็นวันที่พี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับที่จะได้
ว่าแล้ว
มาอยู่กับชีวิตบ้านปลายบ้านสวน
เนี่ย
บ้านสวน
นี่ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งสี่ท่านจริงๆนะสาวปานพี่อนุวัฒน์พ่อนิ่มแม่ออฟนะครับ
พี่ขอกอดพุงหน่อยได้ไหม
ที่ยิ่งเป็นกว่าเป็นยิ่งกว่าพี่ชายเป็นยิ่งกว่าพ่อแม่ที่
โอ้โห
กล้องเราไม่เห็นเลยนี่
ให้ความรักความอบอุ่นตลอด
โอ้โห
โอ้โหเขากอด
พุงใหญ่โอ้โห
กอดไม่สนิท
โอ้โหทีนี้เป็นข่าวดังเลยที่นี่
โอ้โห
<laughs> นี่นะครับโอ้โห
ที่เขานี้แหละ ที่เขานี้แหละพี่เสียหาย
นี่
โอ้ FC
โอ้โห
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
วันนี้เป็นวันที่
เอ้ยขอบคุณ
พี่รอมจะมีความสุขที่สุด
พ่อนิ่มเลยนะขอบคุณพ่อนิ่มเลยนะ
นี่คนนี้ก็โอ้โห
กอดขออนุญาตเขายังกอดครับ
เพราะว่าไม่เป็นไรเพราะว่า
กอดได้
เราเป็นพี่น้องกัน
ใช่นะ
นะเพราะว่ามันสนิทใจไม่มีปัญหาหรอก
ใช่ นะครับเป็น
แต่ก็อยากขอบคุณจริงๆอยากขอ่บคุณทุก
สิ่งหนึ่งที มีความสำคัญ
กอดอีกทีได้ไหมกอดอีกที
คนนะ
นะครับ
เอาจะเข้ากล้องพี่นะ
เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก
มา
โอ้ย
ๆใน FC
ไม่อ้อมไม่เป็นไรเนาะ
ที่อยู่วันนี้
โอ้กอด
นี่
มองกล้องด้วยสิกอดโอ้
หน่อย ฮะ
กอดไม่มองกล้อง
กล้องหนูว่าอยู่ไหนกล้องหนูอยู่ดี
เดี๋ยวก็ร้อนนะโอเคเห็นไหม
โอ้โหแต่ละคนพุงเลย
เดี๋ยวร้องไห้เราเนี่ย
นี่
เดี๋ยวพุง แน่พ่อนิ่มร้ายนะ
เห็น นะตอนนี้ก็ วันที่รอคอยนะ FC วันที่ทุกคนรอคอยวันที่ นะครับครอบครัวเล็กๆรอคอยความอบอุ่นรวมถึงพี่รอมวันที่ความใฝ่ฝันในการใช้ชีวิตบั้นปลายในการอยู่แบบเงียบๆแล้วก็อยู่แบบบ้านสวนนะครับอยู่แบบพอเพียงก็ได้กำลังใจจากครอบครัวเล็กๆนะครับพ่อนิ่มแม่ออฟ นะครับรวมถึงพี่อนุวัฒน์สาวปานนะครับที่ได้ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดมานะครับนะวันนี้เป็นวินาทีที่ถึงแล้ว นะครับเป็นวินาทีที่เราได้เห็นความสำเร็จนะครับชีวิตบั้นปลายของพี่รอม นะครับจากนั้นไปเราก็ พอเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยตามยถากรรม
โอ้โห
นะครับ เพราะพี่ใหญ่บอกแล้วว่าปล่อยไป
เอาจริงๆถ้าลำพังพี่คนเดียวมันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่รู้เรื่อง
เสร็จ ครับจริงๆเมื่อวานที่พี่อนุวัฒน์ไม่อยู่เพราะว่าติดธุระนะครับก็วันนี้พอเสร็จธุระปุ๊บพี่เขาต้องรีบตีรถกลับมาเลยตีทั้งไปทั้งกลับคนเดียวนะครับไม่ได้มีเพื่อนไปเที่ยวนี้
ไม่ใช่
นะ
คนหนึ่งที่ขอบคุณก็คือลุงพลนะเพราะว่า
ครับ ลุงช่วย
เวลามีอะไรลุงก็จะบอกว่ามีอะไรให้ปรึกษาลุงได้ถามลุงได้นะ
ใช่ ใช่นะ ลุงก็ติดธุระเมื่อวานนี้ก่อนจะเดินทางลุงก็ช่วยทำงานอะไรก่อนช่วยทำนู่นทำนี่
อย่างวันนี้ถ้า FC ไม่เห็นลุงมานี่คือลุงไปธุระ
ใช่
FC คงรู้แล้วว่าลุงไปศาลเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ไลฟ์สดกันนะคะ
จริง
อย่างเมื่อวานก็มีงานด่วนคือทำหลังคาศาลา
ใช่มุงหลังคา
พอช่วงบ่ายลุงก็มาช่วยนะ
ศาลาอีก ครับ วันนี้ก็
ก็
โอเคคลิปนี้ขอจบ
ต้อง
นะ
เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
รอชมกันเลยนะฮะ FC นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ